เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราลองไปดูแล้วทายกันดีกว่าคุณพอว่าพ่อค้า
ครับ
VIP ภาคพิสดารคนนี้ของเรา เขาขายอะไรค่ะ อ่ะว่ามาคุณพอเขาขายอะไร
มือปืน ไม่เป็นมือปืนก็ต้องค้าอาวุธสงคราม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจักรินใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จักรินครับ
จักรินเดี๋ยวนะฮะ ตกลงว่าคือคุณจักร
ใช่ครับ
ทำอาชีพอะไรฮะ
ก็คือผม ขายเสื้อผ้าขาย
ครับ
พวกเป็นอาชีพค้าขายอะครับ
แล้วก็ขาย
แล้วขายฮูลา
ขาย
นี่ด้วย
ฮูปด้วย
ฮูลาฮูปด้วย
แต่เมื่อกี้ถ้าเต้นฮานะ แต่ไม่กล้าขำมากกลัวจะไม่ปลอดภัย
อ๋อ
นะ
คือ แค่เห็นผมก็ไม่ปลอดภัยอยู่แล้ว
อุ้ย
แต่ก็ใจดีครับแต่ก็ใจดี
ใจดีเหรอ
ใจดีมากครับ
แล้วฮะ โอ้โหอันนั้นเชิญนั่งคุยกันดีกว่าฮะมาเลยฮะ
เชิญนั่งค่ะ เชิญค่ะ
อันนี้ไว้นี่แล้วกันนะฮะ สรุปว่า ไปไงมาไงถึงมาขายฮูลาฮูปได้ฮะ
ก็คือ
เอางี้ดีกว่าเริ่มต้นคุณจากเรียนอะไรมา
อ๋อ ผมเองก็คือจบช่างมา จบมาจากช่างกลสยามนะครับตอนต้นแล้วก็ช่างยนต์ด้วยครับแล้วก็พ่อแม่ส่งให้มาในลักษณะแบบจะเรียนต่อผมก็ไม่ก็เลยแบบว่า
อืม อืม
หางานทำคือมาขายเสื้อผ้า
อืม
เสื้อผ้า
มาขายเสื้อผ้าที่สวนสยาม
ใส่เสื้อผ้าอย่างเดียวเหรอคะตอนนั้น
ก็เสื้อผ้าของเล่นฮูลาฮูปตัวที่
รองเท้าอะไรมีหมด
รองเท้ามีหมดทุกอย่าง
สวนสยาม
ครับผม
สวนสยาม
ข่าวเขาแว่วมาว่า คุณจักรเป็นคนที่พยายามหาเทคนิคในการเรียกคนมาตลอด
ใช่ครับผมจะแบบ ตะโกนเรียก คนแบบว่าประมาณแบบตะโกนเรียกให้แบบว่า ดังกว่าโทรโข่งนะครับ
ดังโดยไม่ต้องใช้โทรโข่ง
ครับแข่งกับโทรโข่งคือต้องได้ยินเสียงผมอะในเมื่อแบบเรียกแล้วหาวิธีก็คือเปิดเทปเต้นใส่สโลงเต้นไม่เหมือนชาวบ้านใส่เสื้อกล้ามใส่หมวกใบใหญ่ๆแหลมๆเหมือนอเมริกันอะไรประมาณนี้คนก็มองเฮ้ยมันตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่อันนี้เปลี่ยนไปปุ๊บอีกวันก็มาทำเป็นหุ่นยืนแข็ง ยืนกอดหุ่นคนมาก็จะเอแล้วกลับมาก็จำได้เอ้ยคนนี้นี่หว่า
แล้วมาเริ่มขายฮูลาฮูปแบบจริงๆจังๆได้ยังไงฮะ
ฮูลาฮูปคือมีอยู่ในร้าน แล้วก็คือแบบว่ามันเป็นท่อนใส่ถุง แล้วก็แบบว่า มีลูกค้ามาถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณขายเนี้ย
อืม
อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งสักอันสองอันอย่างมากอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณโชว์
อืม
คุณอาจจะยอดขายเพิ่มขึ้นมากมากกว่านี้
อ่า
ผมก็เลยแบบโชว์คำว่าโชว์ของผมก็คือแบบเอามาประกอบต่อกันแล้วก็แขวนไว้หน้าร้าน แล้วก็มาอีกแล้วก็คนเดิมที่เคยบอก มาปุ๊บเอ้าโชว์อย่างนี้เหรอมันก็อยู่แค่นี้แหละแค่ออกจากถุงมาโชว์เป็นห่วงคุณต้องเต้นโชว์ ผมบอกผมไม่เป็นครับ
เออ
หน้าแบบผมเนี่ยเล่นฮูลาฮูปเอ้าจะเป็นอะไรไปอ่ะคุณยังเรียกตะโกนเต้นแบบนู้นที่เคยผ่านมาได้อะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
คุณก็น่าจะลองบอกลองไปลองมาก็ไม่ได้โยกไปโยกมาด้วยความทุเรศของตัวเองก็อะไรประมาณนี้เฟี้ยงไปก็ไปต้องเก็บมาเพราะว่ามีราคาต้นทุน ก็ด้วยความพยายามแบบเอาวะ
<laughs>
พี่ก็บอกเออนั่นแหละถ้าจะเล่นก็ โยกโยกสายสายอ่านตามข้างฉลาก
อ๋อคือมันจะมีฉลากบอกวิธีใช้
มีเขาบอกว่าสายสายโยกโยกผมว่าสายสายโยกโยกมันยังไงกันเนี่ยสายสายโยกโยกก็ทำดูฝึกอยู่ก็ประมาณ
วิธีใช้ อืม
สัก5 นาทีตอนที่แบบว่าตอนนั้นคือแบบว่าใส่แล้วเราเข้าใจว่าใส่แล้วมันต้องเป็นเลยสัก5 นาทีที่แบบว่าผมทนอยู่นั้นก็ได้ปุ๊บ
อืม
อ๋อ
ก็คือแบบยืนแล้วก็ดีใจ
อ่า
ก็หาเทคนิคโดยการมาที่เคยใส่สโลงใส่อะไรเนี้ยก็มา ประยุกต์กับฮูลาฮูป
ประยุกต์ไปเรื่อยอ๋อ
ฮูลาฮูปเปิดเพลงเต้นด้วย
ถูกต้องครับ
และไม่มีอายบ้างเหรอคะช่วงแรกมีอายมีเขินๆไหมใส่ฮูลาฮูปแล้วก็มา
มีอายไหม ถ้ามีอายวันนั้นก็ไม่มีวันนี้
นี่
เออ
ก็เลยแบบไม่อาย
แสดงไม่อาย
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่อาย
แน่ๆ
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้ว พอจาก เริ่มเมื่อก่อนตะโกนเต้นใส่สโลงเต้นอะไรเงี้ยเปลี่ยนมาเต้นฮูลาฮูปเนี่ย
จ้ะ
มีร้านข้างๆเขาคอมเมนต์อะไรบ้างไหมฮะ
โอ้เยอะแยะเลยครับทั้งลูกค้าทั้งแบบว่าโอ้หน้ายังกระโจนเล่นเหมือนตุ๊ดมั่งเล่นเหมือนอย่างนู้นอย่างนี้มั่งโอ้ยน่าจะไปแบบเป็นมือปงมือปืนอย่างเงี้ยบอกว่าเฮ้ยหยุดเถอะทุเรศแบบอายแทนอย่างเงี้ยหยุดเถอะอย่าเล่นเลยอย่างเงี้ย คือความบ้าของเราอะ
อ่าอ่าฮะ
ก็ไม่หยุดฮูลาฮูปที่เคยขายอันสองอันก็ขายดีขึ้นจากที่ว่าลังนึงมันมี2 โลก็ขายแบบว่าเมื่อก่อนอาทิตย์หนึ่ง2 อัน3 อัน
อืม
ลัง2 โลก็ขายได้ที5 ลัง เพิ่มมาเลย10 ลังจนยอดถึงอยู่ที่ประมาณ15 ถึง 20 ลังอะครับ
โอ้โห
ครับ
เรียกว่าขายดีเพราะการเต้นแล้วเต้นเนี่ยเต้นท่าอะไรบ้างที่โชว์หน้าร้าน
ถ้าอะไรบ้างตอนแรกที่ผมเริ่มเล่นก็คือยืนกับพื้นยืนพื้นคือแบบว่าเต้นอยู่กับที่ไปไหนไม่ได้ก็เพิ่มท่าขึ้นมาจากที่เรายืนพื้นก็เป็น5 ท่าขึ้นมา
อ่า
แล้วคราวนี้ก็วิ่งเต้นกระโดด ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเคยสูงสุดที่แบบว่าเคยจับเวลาก็อยู่ที่ชั่วโมง4
อืม
ชั่วโมง15 วิ 15 นาที
โอ้ เล่นต่อเนื่องเหรอคะ
ต่อเนื่องเลยครับ
เลยเกิดความสงสัยว่าท่าพิสดารกว่านี้ที่คิดจะทำต่อไปคือท่าอะไรคะที่เราคิดเอาไว้
คิดเอาไว้ก็คือจากปกติที่ว่าเคยเอามือโหนแล้วก็ดึงข้อแล้วก็พลิกตัว ตรงนั้นผมว่ายากสุดๆแล้ว
อ๋อ
แต่ตอนนี้ที่ฝึกก็ได้ประมาณ 50% ก็คือเจ้าขาเกี่ยว แล้วก็ดิ่งหัวลงมาแล้วก็แกว่งมือ
อืม
อืม
คือหมายว่ากลับกันระหว่างตอน
อืม
อืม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 
ที่ทำมือ
โอ้โห
แล้วก็คือเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือฝึกเดินสายสลิง แต่ก็คือจะต้องเดินจากแผ่นกระดานที่แบบใหญ่แล้วเล็กมาเล็กลงมาเล็กมาแล้วก็ความสูงก็ค่อยเพิ่ม
คือ
ในการทรงตัว
เอาขอให้ทำได้แล้วกันนะฮะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะจะรอชม
จะรอ
ขอบคุณครับ
จะรอชมค่ะ
ชมนะ เอาเป็นว่าแล้วทุกวันนี้ยังขายเสื้อผ้าอยู่ที่สวนสยามไหมฮะ
ตอนนี้ผมไม่ได้ขายให้น้องเขาดูแลและขายส่วนผมเองนั้นคือประมาณแบบว่า มาทำเต็มรูปแบบก็คือ ไปโชว์แล้วก็ ขายแล้วก็สอนแล้วมาฝากพี่ด้วยคนละเส้น
มันต่างจากฮูลาฮูปอื่นยังไงครับ
ก็คือต่างยังไงก็คือการที่แบบว่า อันนี้ขอมอบให้พี่ตุ๊กแล้วกันครับ
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ให้พี่บอย
ขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
ก็ตัวนี้ก็คือจากเส้นเล็กๆที่เห็นเมื่อกี้ที่ผมใส่นิ้วนะครับที่โชว์
ครับ
ผมก็มาดัดแปลงในหาในลักษณะแบบน้ำหนัก
อืม
แล้วก็ความกว้างของห่วง
ครับ
ที่มันได้พอดีโดยการที่แบบว่าจากประสบการณ์ของผมเองมันกว้างขนาดนี้น้ำหนักขนาดนี้เจ้าอยู่ก็คือนี่คือ ลักษณะของผู้ใหญ่
ขออนุญาตถามถึงรายได้ครับของนักเต้นฮูลาฮูปมืออาชีพ
ก็
เดือนหนึ่งตก
ตก
รายรับอยู่ที่เท่าไหร่
ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 ขึ้นนะครับ
อืม
หายใจเข้าหายใจออกเป็นฮูลาฮูปขนาดนี้เนี่ยเคยนอนหลับฝันแล้วลุกขึ้นมาละเมอเต้นเต้นไหม
มีครับมีน้องเล่าให้ฟังมีก็คือประมาณนอนแล้วแบบเหมือนซ้ายเหมือนเลื้อยแล้วเนาะมันเริ่มบ้าแล้วอูลาฮูปเข้าเส้นแล้ว
จริงเหรอ ใครเห็นนะ
น้องนอนบอกเอ้ย แล้วก็ตะโกน59ครับอูลาฮูป59ผู้ใหญ่จนละเมอครับจนละเมอ
เออ เออ
เล่นจนละเมอ
สุดท้ายผมอยากจะ ให้คุณจักรพูดหน่อยในฐานะที่เป็นนักธุรกิจเผื่อว่าใครนี่เขาอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวบ้าง
อืม
มีเทคนิคอะไรพอจะบอกเขาได้บ้างไหมฮะ
ก็มีครับก็คือแบบว่าใครที่จะทำอะไรก็แต่ทำให้จริงจังทำในสิ่งที่แบบว่า
อือฮึ
คุณคิดว่าแบบเหมือนซ้ำคนอื่น ซ้ำถึงคนอื่นคุณก็ต้องหาเทคนิคที่แบบว่า ให้คุณเองอะหาสร้างความแตกต่างสร้างความสนุกหรือว่าแบบเห็นแล้วคือเป็นจุดเด่น
สร้างความแตกต่าง อืม
นะครับเหมือนที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ครับ
นั่นนะสิคะ
อืม
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นข้อคิดที่ต้องกาดอกจันไว้เลยนะคะว่าต้องคิดให้ต่างแล้วต้องทำให้จริงถึงจะประสบความสำเร็จอย่างคุณจักรนะคะขอบคุณคุณจักรมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
สุดนี้เวลาของ VIP หมดแล้วนะฮะเรา3คนขอลาไปเต้นฮูลาฮูปก่อนครับราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ